วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ
ว่ามีลูกคนที่สามแล้ว มีลูกคนที่สามแล้ว
ก็ ก็
เมาฉ่ำยำบันเทิง ร้องห๊ะดังลั่นทั้งงานเลยค่ะ เมื่อก้องวายุ ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประกาศข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่า ความจริงตัวเองไม่ได้มีลูกแค่คนเดียว แต่เคยมีลูกถึง สาม คน งานนี้มีร้องไห้น้ำตาแตก ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบครับผม
อ่ายังไง
วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ
ว่ามีลูกคนที่สามแล้ว
ก็ ก็ก็คือมีน้องคุณมีน้องก้าวที่ที่เป็นข่าวข่าวออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้จากปากของก้องเอง
ครับ
ก่อนใครเลย
ก่อนใครเลยครับ
อันนี้ไม่มีใครรู้เพื่อนๆตรงนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่มีใครรู้ ครับผมเป็น
ก็ก็คือมีน้องคนที่คนที่
คนที่สามครับ
สามอ่าถ้าเรานับเนาะก็เป็นอีกคนนึง
ครับผม ใช่ครับ
อ่า
ก็ได้คุยกับคุณแม่เขาแล้วนะครับผมว่า ก็ก็ดูแลนะครับผมก็คุยกันว่าไม่อยากออกสื่อนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าผมก็อยากให้เท่าเทียมกับลูกทุกคน
คือดูแลเท่ากัน
ใช่ครับ
แต่ ขอพี่ๆที่รับชมอยู่ขอพี่ๆสื่อว่า
ครับ
คนคนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะออกสื่อ
ใช่ครับ ก็อยากจะพูดกับ เอฟ ซี นะครับผมว่า ที่ผ่านมา คือก็ไม่ได้อยากโกหกนะครับผม ทุกเรื่องนะครับ ก็อยากจะเปิดทุกเรื่องนะครับผมเพราะว่า ยังไง
อืมยังไงมันก็คือเรา
ประมาณ ใช่ครับผม ก็เป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรนะครับผมหนักใจถึงในชีวิตเลยครับ ซึ่งจะเปิดโลกคนนี้ก็กลัวอีกคน
อื มก็อีกคนจะน้อยใจไหมจะดูแลเท่าเทียมกันไหมแต่วันนี้ก้องก้องยืนยันแล้วว่าวันนี้เราดูแลลูกทุกคนเท่าเท่ากัน
ก็ ใช่ ใช่ครับ
เอฟ ซี ก็จะได้ให้มาไล่เพิ่มอีกรู้แล้วว่าแพมเพิร์ดเดือนละจักบาทเดือนละจักหมื่น
ครับผมก็
เนาะ
สู่ต่อไปครับผมทำงานเพื่อ
เจ้าของอดอยากปากปิ้งเอาไว้ยังดอก
ครับผม
ถึงแม้ตัวเองจะกินข้าวเหนียวกับเจียวปลาแดก
ครับผม
ให้ลูกอิ่มไว้ก่อนเด้อจำไว้
ส่งกำลังใจมาให้ก้องวายุคนนี้นะครับ
คือเป็นสีเกตบันเนี่ย
ขอบพระคุณนะครับกะสิสู่ครับผมทุกก้าวที่ยังผ่านมาจากโตเกียวนะครับ ขอบพระคุณบอร์ดดีเครือนะครับ ก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ยังให้งานนะครับผม ที่ส่งงานให้ตลอดนะครับผมที่ให้ไปไล่ไปหยัง ก็เพื่อครอบครัวโตเกียวนะครับ ขอบพระคุณแม่คิงแม่แอนนะครับ ที่นำพา ก็ของว่าอยู่คนนี้ เขาว่าโตเกียวครับ ขอบคุณพี่ดี
เรียกว่าก้องวายุก็ออกมาประกาศชัดเป็นครั้งแรกให้รู้พร้อมกันทั้งประเทศแล้วนะคะ ว่าตัวเองไม่ได้มีลูกคนเดียว แต่มีถึง สาม คน ก่อนที่จะเป็นศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกพร้อมวอนพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ว่าอย่าเปิดวาร์ปลูกคนที่ สาม เลย เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะออกสื่อนั่นเองค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ